Beautiful China แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าสวย แต่จะสวยอย่างไร Indepth มาเล่าให้ฟังครับ Beautiful China เป็นหนึ่งใน 7 นโยบายหลักที่จีนจะใช้ขับเคลื่อนในอีก 5 ปีข้างหน้า โดยบรรจุลงไปใน Five Year Plan ฉบับที่ 15 ซึ่งจะประกาศใช้ในช่วงต้นปี 2026 เป็นการมุ่งเป้าไปที่การพัฒนาสีเขียวและการเติบโตทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกัน เพื่อสร้างจีนที่สวยงาม ซึ่งมนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุล ผ่านการบรรลุเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนในระดับสูงสุดภายในปี 2030 และบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2060 หรือที่เรียกว่าการบรรลุเป้าหมายคาร์บอนคู่ โดยภายในปี 2035 จีนจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิทั่วทั้งระบบเศรษฐกิจลง 7-10% จากระดับสูงสุด ทั้งนี้การสร้างจีนที่สวยงามเป็นงานที่ซับซ้อน ภายนอกดูเหมือนเป็นประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมและภูมิอากาศ แต่แท้จริงแล้วเชื่อมโยงโดยตรงกับการพัฒนาเศรษฐกิจ การลงทุนภาคอุตสาหกรรม การค้าระหว่างประเทศ และการกระจายเทคโนโลยีใหม่ ทั้งหมดนี้คือหัวใจของการพัฒนา ดังนั้นแก่นของเรื่องนี้คือประเด็นการพัฒนานั่นเองครับ แล้วจะพัฒนาอย่างไรเรื่องนี้ศูนย์ยุทธศาสตร์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความร่วมมือระหว่างประเทศระบุว่า จีนต้องอาศัยการเชื่อมโยง 4 ภาคส่วนหลักเข้าด้วยกัน เพื่อขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงให้ลึกลงไปถึงโครงสร้างของประเทศ นั่นคือด้านพลังงาน อุตสาหกรรม การขนส่ง และการใช้ที่ดิน โดยมีการบรรลุเป้าหมายคาร์บอนคู่เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันและกำกับการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวในอนาคต